สวัสดีสามท่านนะครับ ทางเพจ
ทางเพจ
เฮฮาพารวย แล้วก็ยูทูบเฮฮาพารวยนะครับ มื้อนี้มาตามนัดนะครับ มาตามนัด เลขภูมิปู่เทพนิมิตนะครับ เจ็ดงวดติดนะครับ แต่ว่าทางช่องเพิ่งจะได้มาติดตามครั้งแรกนะครับ
เฮา เจ็ดงวดติดนี่ที่แต่โดนแล้วดิ ที่เราเว้า
แม่น แต่โดนแล้ว แต่ว่าเราห่างหายห่างเหินจากนั้นมา
เราเซาทำพิธีขอมาโดนแล้ว
เพราะว่าเราเฮ็ดยามใดนี่ เจ้ามือสิบ่ขายเลยนะครับ คันรู้ว่าเลขของคุณตานี่นะครับ แต่ก่อนเราเป็นพระนะครับ บวช 37 ปีนะครับ
ถือว่ากลับมาอีกครั้ง
กลับมาอีกครั้งนะครับ จังว่าเราเฮ็ดเงียบๆ แต่ว่าตัวเราเนี่ยบ่รู้ดอกว่ามันจะออกไปไกลขนาดใดที่ทางช่องยูทูบมาถ่ายทำ เราบ่รู้
แต่กี้บ่ทันได้มียูทูบ
นะครับ เราอาจจะบ่รู้นะครับ
แต่กี้ก็บ่ทันได้มียูทูบค่ะคุณผู้ชม แต่
จ้า ใหญ่เฮฮา คุณดรุณนะครับ
ดารุณีบ่
จักแล้วหังเป็นดรุณ
อ๋อ ดรุณ ดรุณ
<laughs> เอา ทางเพจ 56 ท่าน ทางยูทูบ 16 ท่านนะครับ เลขสิออก 56 กับ 16 นะครับ
สวัสดีค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
บาดนี้ไป เพิ่นจะถ่า เพิ่นจะรอนะครับ ไป พี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกัน
มา
ต่อไปจะเป็นกล้องนะ พี่น้องท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ ทักแชทแอดไลน์มาตามเบอร์นี้เด้อครับเด้อ กินแล้วปึ้งปังปึ้งปัง มีเหื่อมีแฮงพี่น้องครับ แอดเฮฮาพารวยกินเป็นประจำนะครับ หลายกระปุกแล้วนะครับ อู้ กินแล้วมีเหื่อมีแฮงพี่น้องเอ้ย จะมันดีคักดีแน่นะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์มาตามเบอร์นี้เด้อครับเด้อ นี่ครับ ดีครับคุณแม่ครับ ครับ
กับแม่กับผู้นี่ละ
ครับ
บ่ายต่อไอ้
กระปุกน้ำห้อยคอ มีกระปุกน้ำห้อยคอเป็นส่วนโตซั่นดอก
กระปุกน้ำหยังก่อนล่ะคุณแม่ โอ้ จอสันหลังเป็นมาโดนแล้วเราคุณแม่
สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีจ้าแม่
แม่ เออ
สวัสดีค่ะ
ความทุกข์ความยากความจน
จ้ะ
จนบ่จนตลอดดอกเนาะ
อายุจังซี่สำบายดี
ลูกเต้าเล่าหลานบ่มีบ่พ่อ คือจังได๋
โอ้ย ฝุ่นหมดเลย สองเดือนเนี่ยยังแม่นเบิดแล้วฝุ่น
โอ้
ฝุ่น
ลูกเขยลูกสาว แล้วเบิ่งคือจังเป็นฟาร์มเขาเจ้าเฮ็ดเลี้ยง
ก็ฟาร์มเดี๋ยว ฟาร์มบ่อนไก่
ฟาร์มไก่
โอ้ บ่อนไก่
มาติดโควิดเด้
โอ้ ครับ
ของแล้ว เป็นตัวเจ้าของ
เออ เป็นตัวเจ้าของแล้ว
พี่น้องเอฟซี
เหตุการณ์ปกติ ค่ะ ครับผม
บางพักหนึงนั่น
แม่นบ่นาย
เสียงเราเบา
ครับ
แม่นบ่ เฮฮาเนาะ
แม่น
เสียงอีพ่อเราเบา
ปู่บ่อยากให้เสียงดัง คันดังอยู่กับปู่ ฟังเอาต่อ บ่ได้เป็นหูหนวก จ้ะ กันหูหนวกคืออันนั้นไม่ได้
มาใหม่ๆ บ่ทันได้รู้จัก
ค่ะ เอา
เอาบัดนี้คือเป็นโตของพ่อแล้วบัดนี้เนาะ
จ้ะ
อันบัดนี้เว้ากับหมู่ยูทูบแล้วเนาะ
อ๋อ
บางหันพ่อเว้ากับปู่
แม่นค่ะ
พ่อเว้ากับปู่เทพ
ถ่ายไปหมดฉบับ
บัดนี้คือว่าเจ๊ตู่ว่าสิถามปู่ดิ
เดี๋ยวแล้ว บัดนี้เว้าตรงๆ แล้วบัดนี้ เว้าสามัญธรรมดาน่ะเนาะ
ครับ
เว้าเสียงดังชัดเจนแล้ว
โอ้ แน่นอน แน่นอนพ่อบัดนี้
เอาจังซี่
อย่าไปขาย บ่ให้ขายอันอาจารย์มหาสมัย บ่ให้ขายไอ้นายสมสมัยหินอ่อน กิน
ครับ
เขาเอาของเขาแล้วพอเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เอา
ตรงแล้วทุกนั้น เออโอ้เขา
จ้ะ เอาบัดนี้พ่อเป็นจังไดมื้อนี้ คือว่ามื้อนี้
พ่อ
ขาดปด
แล้วเด้อ กดลองไป หลังกลาง
มันหยัง
หมายถึงจังใดพ่อ
อ้าว
คือบ่แม่นแม่นบ่น่ะ
อย่าบาดอีก
เอ้า เนี่ย
เอา
คนละหน้าแล้วดิพ่อ
โอ้ย
คนละหน้าแล้ว คนละหน้าแล้ว
หลาย
หลายใบ หลายใบ
หลายใบ หลายใบ
เออ เว้าอัน
หลายอาจารย์
ดังเด้อ อาจารย์ใดก็ตาม
นี่อีกสองบาทนี่ มันหลายที่พอ
คนละอาจารย์
แม่นบ่ ว่า นี่ นาย
นี่
ฮะ
นี่
โอ้ นั่นบ่
พี่น้อง แม่ แม่
เอาฟ้าว อย่าฟ้าว
คือไปเสี่ยง คือไปเสี่ยงไว้แท้
เอฟซี
ไว
ก่อนเถอะ
อีคันเว้าค่อยเว้าเนี่ยม พันว่าอัน เออ 528 ปูมาแล้ว ไหว
528
นั่นน่ะพ่อ ไอ้ บ่แม่น ผู้ดกเคยใหญ่ ยาย
คือว่าเอาจังซี่พ่อ เอาเฮามาเข้าเรื่อง เข้าทางเรื่องทางการ
เออ
คือเจ๊ตู่อยากจะถามว่าคุณพ่อไปนั่งนำปู่ทุกวัน ไอ้ทุกมื้อแม่นบ่
ครับ
แล้วบัดนี้ปู่น่ะ คุยกับ
เป็นการเฮ็ดงานกับไปเว้าแล้วก็ไอ้ความนำกันน่ะ
เออ นั่นล่ะ แล้วบัดนี้คือ
เว้าคือพี่บ้า
ปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิฟันขาดมื้อนี้ คือเพิ่นฟันขาดมื้อนี้นี่คือตัวใด
ตัดธง
ฟันธงมื้อนี้
ฟันธง
บน ฟันธง บ่
อ้าว อย่าถามกูได้ไหม
เว้าเป็นตัวเลขโลดพ่อ เว้าเป็นตัวเลข
เว้าเป็นตัวเลข เอฟซีโลด เขาเจ้าบ่เข้าใจ
นี่เราซี้แต่ตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ โอเค วงกลมเลยแม่รัฐ
528 ฟันธงแล้ว
528 เออ ฟันธง
ขาดปด
คือฟันธงคือ 528 ค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
528 เม็ดเดียว
จ้ะ
เอาออกทุกหมู่ปัง
เออ ออกตั้งแต่
ทั่วประเทศ
นี่ของเฮานี่ล่ะ เฮาบ่ได้ไปเว้าในบ้านดอก
จ้ะ
จ้ะ ครับ พี่น้อง
528 เนาะพ่อเนาะ
528 นี่ คือคุณพ่อเราฟันธงมาแล้ว ก็คือชุดนี้
ลองไป
ตัวนี้รอง
อันนี้
รองไว้
ขีดเส้นใต้
เออ อันกันเตือด
กันเติดไว้
เออ ใหญ่ ตัวนี้เขาเติดอยู่แล้ว เขายังกันอยู่
บ่หลายโตจ้ะ
เออ ก็เฮาหมู่เฮาเนาะ
คือเป็นซ้ำ ซ้ำเป็นเลขตัวเก่า
พอได้
ครับผม
ซ้ำเป็นเลข
ปู่เฮาแฮงลำบากเด้
นี่เราฟันธงแล้ว 528 ซี้จนตัวหนังสือตัวเลขดำพี่น้อง
ไปสิขุด
คือเราบ่เว้าตัวหนังสือ
เราบ่เว้า เราสิบ่เอ่ยตัวเลขขึ้นมา เราซี้บอก
เราสิซี้บอกอย่างเดียว
คือ
เอาเต็มไม่เบิดทุกอย่างเลยไป
คือจับได้แล้วแม่นบ่บัดนี้พ่อ
ค่ะ
หลังจากว่างหันว่าจับบ่ได้
ให้อยู่ในวงจรปิดเด้อพ่อ
ค่ะ
พอได้ แม่
นะ คนเบิ่งข่อยอยู่เดี๋ยวนี้ก็ 825 825 คนคือกัน
ว้าย
เต็มเป๊ะเลย
พอเราก็อยากเว้าทั้งคอยทั้งแฮงเนาะแม่เนาะ
คอยบ่ได้คอย
นี่ล่ะ เอฟซีเพิ่นก็อยากรู้ค่ะ อยากรู้ว่า
อาจารย์เพิ่นมาอยู่วัดป่าเทพนิมิตร เพิ่นมาปี พ.ศ. 39 มีคนแนะนำเพิ่นมาอยู่
พ่อสมัยนี่บ่
จ้า
จ้า
มาอยู่แล้วเพิ่นก็ปล่อยทั้งหุ้น ปล่อยทั้งเลขใหญ่ ถืกมาตลอด คนก็เต็มวัดนี่แหละ
จ้า
ครับ
แล้วเราก็มีหมอลำก็ขอเขาเจ้ามา
ครับ
อาจารย์ขอมาเสพบ่งั้น
ครับโอ้ย
โอ้ย
บ่ธรรมดา
บ้านก็มา นิวซีเซอร์ยังก็มา สำลีหลายคณะ แม่บุญช่วงก็มา
บ่ได้เว้าดอก
ค่ะ
ไอ้นั่นคือเพิ่นมา
เงินน่ะหลายว่าซั่น ใส่กระสอบเป็นกระสอบกระสอบรถไป
โอ้
แม่ อันตอนนั้น ตอน พ.ศ. 40 ว่าติ
จ้ะ
เลขสามตัวหรือสองตัวมันเข้า
สามตัวเบิดเลย
โอ้
เขาแต่สามตัวตลอดบ่
ดังคัก ติดประกาศเลย 474
ช่วงนั้น
เออ ติดป้ายไว้เลยหน้าวัดป่าเทพนิมิตร นี่แต่มันซื้อบ่ได้ ปึกก็ปึก โง่ก็โง่ ข่อยแฮงบ่ได้หลาย ข่อยได้ 150,000 กัน ข่อยบ่จักหม่องซื้อ
โอ้ย
ครับ
ผัวข่อยก็โง่
จ้ะ
ตะกี้ข่อยมีผัวอยู่ ข่อยเป็นผัวข่อยบ่ทันได้ตาย
โอ้ อันนี้คุณฮ้องก็สิมาอัน
เออ
เอากันกับคุณพ่อนี่แม่นบ่ครับ ผมมาแต่งงานกัน
แล้วสึกมาพี้ตอนเฒ่าพี้
ตอนเฒ่าตอนแก่พี้ติ
เออ
ตอนเพิ่นสึกมาพี้บ่ครับ
ตอนเพิ่นสึกมาพี้ ค่อยมาเอากัน
จ้ะ
ตะกี้เป็นผัวเก่าข่อยเป็นผู้ใหญ่บ้าน ลาวเป็นคนบ่เล่นเลข
ครับ
ข่อยบ่จักหม่องซื้อ ข่อยบ่จักสิไปซื้อ ไปซื้อได้แต่ตลาดหนองบัว หม่องรู้จัก
แต่กี้เข้าไปซื้อในเมือง
เออ ไปซื้อในเมือง
จนเขาเจ๊งว่าเต้
มันเจ๊ง ร้านตู้ขายเยอะเจ๊ง เจ๊งเบิด สีกบินควก
ซื้อจนเจ้ามือเจ๊ง
ควก ร้านออโอ่งวะนี่
ค่ะ
แต่อาจารย์ลาวได้เงินหลาย ลาวบ่เอาเงิน ที่จะโยมเอาไปสร้างหั้นสร้างนี่ ลาวไปสร้างผาจอ ก็หลายปีอยู่ ลาวจังสึก
ค่ะ
อ๋อ ครับ
ที่ได้ติดต่อกันมาหลายงวด
แต่ว่าอยู่วัดป่านี่แปดงวดเต็ม
ๆ แปดงวด
แปดงวดติดเลย
เออ
บ้านนี้มันก็สิมาเริ่มนี่ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกบ่แม่ หลังจากนั้นมา
ต่อมาหว่าง 2-3 ปี หลานเขยมาอยู่หั่น มาเฮ็ดสังเวียนไก่อยู่นี่
ครับ
หลานเขยก็ลาวไปนั่งสามงวดคือกัน เขาก็ได้หลายนี่แหละ
เจ้
มันสิออก 91 บนบ่ 92 ล่าง งวดน่ะ เขาได้เป็นล้าน เขาซื้องัวมาให้โคมหนึ่ง
เป็นหยังล่ะโซ่
หลานเขย
มาให้เล่าเนี่ย
เออ
มาบ่ธรรมดา
เงินทองก็เขาให้ใช้ตลอด
ยายมา จ้ะ ครับ ว่าเขาบ่เอาก็บ่ฮู้จักแล้ว
บาดนี้ ลาวเลยขายงัว ลาวลงไปแจ้งย้ายขึ้นมาจากอุบล เอารถไป
หลังจากมื้อนั้นมาคืองวดนี้เป็นงวดที่แรกแม่นบ่ หลังจากไปนั่งหั้น
เพิ่นก็ได้สามงวด แล้วเสี่ยวินน่ะเพิ่นก็เลยว่าให้ลาวพัก หัวก็เริ่มอีก พักมาเป็นปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
นี่แหละ บะ ซำพ่อลาวว่า ปู่บอกว่าเอาสามงวดก็พอ คันสิให้อีกก็จั่งค่อยว่ากันใหม่แล้ว
เออ
เอาสามงวด
บาดนี้เสี่ยวินเพิ่นได้เพิ่นรวยแล้วเพิ่นก็ซื้อบ้านอยู่ในเมือง
จ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นอยู่ในเมือง เพิ่นก็ส่งให้อยู่ให้กิน
ส่วนมากเข้าแต่สามตัวติแม่
มันเข้าบนล่างเด้ เที่ยนั้นมันออกตัวใดบุเขาก็ลืมตัวแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันมันแต่ว่าปลายมัน 91 บน 92 ล่าง ก็ได้แต่ตั้งชื่ออีอัน 91 92 งัวแม่กับลูกเพิ่นซื้อ
โธ่ บ่ธรรมดา
เข้าบนล่างไปหลายล้าน
จ้ะ
เขาเจ้าซื้อเป็นสามตัวสิชุดละพันละพัน จะมีเงินเนาะ
เอางวดนี้ก็สา
พันหนึ่งได้จักแสนเพิ่น
ธุเนาะแม่เนาะ
คันงวดนี้แตกก็สิไคอยู่เนาะ ปังเลย
สาธุเป็นยังบุญเด้อ
อันบุญ
งวดนี้
พี่น้องคำสู้ เจ้าก็เซามาโดนพักโดนแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ดวงขึ้นก็มี คนดวงลงก็มี
ครับ
ดวงขึ้นมีคู่ทำอุปถัมภ์ค้ำสู้ ยาวขึ้นมานี่แล้วไปเสี่ยงอาจารย์น่ะ
จนบ่ได้
ยากหรอก
จนได้
เสี่ยงเสื้อ เจ้ามือเขาสิมาฆ่า
ถืกจนได้ไปเสี่ยงมา
โอ้ยตำรวจคุ้มกัน
โอ้ย
เออ บ่ฆ่าดอก เออ
ตำรวจคุ้มกันดิ ตำรวจป่า ตำรวจหนองหานมาเบิดตัว กองแกง
แท้ เข้าใจ
ย่างไปไสเขาก็นำล้อมเบิด
บอกว่าได้ดอก
จ้ะ
คนป่วย
เขาเก่งเบิดแหม ร้านขายอิฐขายปูนที่บ้านป้าเก้าจนได้ย้ายหนีไปไสบุญ เก่ง
ตามเพิ่นตัว
เก่งเบิด
เจ้ามือ
เจ้ามือ
เจ้ามือเก่งเบิด
เนาะ
แปดงวดพุ่นเนาะ
บ่เป็นหยัง
บ่จ่ายเพิ่นเนาะ
บ่เป็นหยัง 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 บ่เป็นหยัง
ถืกจน
หมอลำ หมอลำอัน
แน่ บอก
คณะ บ่ได้นั่นหรอก เพิ่นมาลำฉลองดิ อาจารย์
บ่ได้จ้าง
เพิ่น
เอาตั้งที่เนาะ เว้าเสียงดัง
ติดป้ายไว้เลย
พรตัดมังกรขาด
474
กลับมา
ผู้ใดซื้อบ่ได้ก็คือบ่ได้
ขึ้นป้ายขึ้นบอร์ดเลย
ขึ้นป้ายเขียนไว้เลยแหล้ว ข้อยแต่ว่าหาซื้อบ่ได้ ข้อยไปบ่เป็น ข้อย
บัตร คนโง่ บัตรตัวนี้คุณแม่ซื้อไปบัดนี้แม่
ท่านได้รู้นำเล่าไป
ท่านได้รู้ไปครับ
ให้เราเบิ่ง ให้เราเบิ่ง เรา
เบิ่งดูคุณแม่นี่
จ้ะ
ครับ
บ่ได้ซื้อแล้วบ่ทันรู้จัก ข้อยหัวแต่รู้จักนี่
ของก็ฮู้จักมื้อนี้บ่ครับ
ของก็ฮู้จักมื้อนี้ คุณแม่
เอา คุณแม่ลองจับ
ให้แหน่ จับข้างหนึ่งอีก จ้ะ
ครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
จ้ะ จ้ะ เออ นั่นล่ะ
นั่น
มันลูกอยู่นี่ เมียอยู่นี่ก็เมียก็เมียอยู่ตัวดอก
คือให้ยามใดแตกสามตัวตลอด
อ้าว คือคุณพ่อมื้อนี้ฟันธงให้ เรานัดวันที่ 27
จ้ะ
ตอนเช้าให้มาว่าซั่นแม่ มื้อนั้นเราไปนั่งยามกลางคืน
<coughs>
อยู่ภูมิปู่เทพ จ้ะ เราก็ได้สองคู่นี่ล่ะ 581 กับ 528 เราเลยว่ามันบ่ทันชัดเจน ให้นั่งอีกก่อน วันที่ 27 ค่อยไปเด้อว่าซั่น
ผู้เที่ยวก็ไปนำเพิ่น ผู้เที่ยวลาวก็ป่วย เขาเลยบ่ไป
จ้ะ
คุณแม่ป่วยเป็นอีหยังเนาะ
เขาว่าเป็นน้ำท่วมปอด
ค่ะ เอา คุณพ่อเราฟันธงให้แล้ว 528 วงกลม รอง 581 แต่ว่าคุณพ่อเราว่าแถมเด้
แถม
คุณแม่เห็นแล้วมักบ่แม่ คุณแม่
มักบ่แม่
ตัวอยู่ในวงกลมมักบ่เลข มักบ่
มีของแถมพร้อม
มักอยู่ สิไปหาซื้อไสบัดนี้
มันสิออกมานี่ล่ะ ไปซื้อวัดก้อนนี่แปด
จับดีๆ แม่ จับดีๆ ให้ผมเบิ่งอีกนะครับ
ใส่กล้องอีกจ้ะ
เออ จับตรงๆ นะครับ ครับ 528 นะครับ คุณแม่เนี่ยเรามั่นอกมั่นใจอยู่แล้ว เพราะว่าเคยได้เคยดีกับเลขของคุณตานี่ตลอดแม่นบ่แม่
โอ้ สมัยนั้นจนว่า
เว้าพื้นถามอาจารย์ก็ได้ ข้อยบ่ได้ตั๋วเด้ ข้อยซื้องวดก่อนน่ะมันเคยออกของคน 8228 นี่ข้อยซื้องวดก่อน
เด้
เออ
งวดก่อนซื้อตัวนี้
เออ
งวดนี้สิบ่แม่นซะบ่ล่ะแม่บัด
มันสิมางวดนี้ติ
ข้อยก็หัวแต่รู้จักนี่เด้
อาจารย์ใหญ่เนี่ย
ครับ
เอาอีแม่ หันมาแม่ หันออกมา เออ นั่นล่ะ
สบาย อย่า
เออ อยู่ซื่อๆ ซะก่อน
อ้าว แคปหน้าจอเด้อค่ะ
แคปหน้าจอไว้
แคป พี่น้อง ค่ะ เอาหน้าเอาไปพิจารณาอยู่ดอก มันบ่หลาย
จ้ะ
จ้ะ
เลขน้อยๆ ตัวหนึ่งดอก
เลขน้อยๆ ตัวเนาะ เข้าไปหมุนหกประตูเลย
ห่วย ยังจังมาเบิ่งหน้าเจ้าของบัดนี้ ขอให้หา
กล้องข่อยมั่วแหม
ยกให้เบิ่งหน้าเจ้า
528 เม็ดเดียวครับพี่น้องครับตัวเน้นตัวหนัก
เม็ดเดียว
ตัวรองก็คือ 581 ครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ
ให้ลองเห็นๆ นั่น กล้องข่อยบ่เห็น เออ นั่นน่ะ
เป็นดอก อย่าไปบอก บอกแล้วก็เดี๋ยวสิไปเร็วอะไรก็ โอ้ย บ่ สิเบิดเงินหลาย
มันงามแล้ว มันโอเคแล้ว
พ่อเราก็ย้านเฮาหมดเงินหลายว่าซั่น
แล้วว่าเอาทรัพย์ซื้อแล้วว่า
528 581
มันบ่หลายตัวดอกซ้ำ
ครับ เลขบ่หลายครับ
งวดนี้ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะ เพิ่นสิให้อยู่สามงวด
คนเดาซื้อแล้วซื้อปัญหาเอาตัว
คือส่วนมากนี่เฮาตัดเล่นได้บ่แม่ ตัดเล่นได้บ่ ตัดออก 52 25 58 85 สิกลับเลยแม่นบ่
กลับหกประตูเลย
สามตัวเขาก็ซื้อไว้นำ
ลูกหามีดแล้วพอ มีดไปตัดอันกล้วยลงซะ
แม่ของก็รู้
โอ้ย
ลูกของก็รู้มื้อนี้
หลายอยู่แม่
เราบ่เว้าสู่ฟังเลย
ไหว
จ้ะ เอา
เราจะเป็นคนบ่บอกเนาะ บ่ เราหนักปากอยู่
เดี๋ยววิ่งหลายตาตะเคียนมันส่วนบ่ปั๊มเฮา
528 รอง 581
ตายตะเคียนมัน
ขาดปดว่าซั่น
ขอบคุณคุณแม่หลายๆ ครับ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ่หลายตัวดอก ซื้อสองหาเนาะ